เฉาก๊วย
นุ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
<laughs> ขอโทษนะ เหลืออยู่แค่ก้อนเดียวเท่านั้นเองอะขายหมดดีใจ
เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้
ฉันอยากทำกับข้าวลูกน้องที่น่ารักของฉันทานน่ะ
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
น้องสาวที่น่ารักของฉันกำลังรออยู่เหมือนกัน
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
โอ้งั้นเหรอ
งั้นเรามาแบ่งกันคนละครึ่ง
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ
เพื่อคนสำคัญของเราดีกว่า
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่าน
เอางั้นเหรอ
คุณย่าเคยพูดเอาไว้
มานะครับ
หืม
ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อน
คนจับปลาสองมือสุดท้ายจะไม่ได้อะไรเลย
โอ้โห
นะครับเฉาก๊วยชากังราว
นายเป็นใครอ่ะ
ของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก
พวกก้าวไปบนทางแห่งสวรรค์ เพื่อปกครองทุกสิ่ง
ประเทศจีนนะครับ
เฮ้ยพระเอกลิเกแน่
นายใหญ่ขนาดไหนที่ได้อ้างสวรรค์ได้เชียวล่ะ
เรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น
ก็ใหญ่ละสิ
มันแตกต่าง
หืม
อย่างน้อยก็ใหญ่กว่าของนายละ
กันยังไง ครับสำหรับท่านที่
แต่ของฉันใบใหญ่กว่านี้อีก
ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมกันก่อน เฉา
โคตรจ้าบดีนะ ฮะลุงจำเธอได้แม่นเลยนะผู้เดินไปในวิถีแห่งสวรรค์
ถึงจะทำวางท่าเป็นคนของโลกมืด แต่พวกนายยังไม่ได้เห็นความมืดที่แท้จริงหรอก
ฮะ ถ้าไม่ได้เห็นความมืดที่แท้จริง ด้วยการแข่งทำอาหาร
เฉาก๊วย
กว่า
อืมย่อมได้
โทษทีนะ
เฉาก๊วย
ลุงขายหมดแล้วล่ะ <laughs> โทษทีนะ
วัยรุ่นเซ็ง